คำพูดของคนอื่น จะสะท้อนชีวิตของเรากี่เปอร์เซ็นต์ อันนี้ไม่รู้ แต่คำพูดของเขา สะท้อนชีวิตของเขา ทัศนคติของเขา และพื้นเพนิสัยของเขา 100% The Queen of Swords สัญลักษณ์ของความจริงและความเฉียบแหลม ไพ่ราชินีถือดาบหมายถึง สติปัญญา การคิดวิเคราะห์ และการแยกแยะความจริงจากมายา การใช้เหตุผลและการสังเกต เพื่อเข้าใจจิตใจของผู้อื่น การมองทะลุความจริง ไม่หลงกลคำพูดของผู้อื่น The Queen of Swords ไม่ปล่อยให้อารมณ์หรือคำพูดของคนอื่นมามีอิทธิพลเหนือเธอหรอกค่ะ เธอเข้าใจว่าคำพูดของแต่ละคน สะท้อน ทัศนคติ และประสบการณ์ของพวกเขาเอง ไพ่ราชินีถือดาบกับความเป็นอิสระทางความคิด ไพ่ใบนี้เป็นตัวแทนของคนที่ไม่ยึดติดกับความคิดเห็นของผู้อื่น แต่มีวิจารณญาณของตัวเอง ทำให้ตัวคุณเองเป็นเฉกเช่น ราชินีถือดาบ คำพูดของเขา สะท้อนชีวิตเขา ไม่ใช่ชีวิตของเรา อย่าเอาคุณค่าของเราไปแลกกับสิ่งที่ไม่คุ้มค่า